สวัสดีครับ อยู่กับช่องของลุงทิดนะครับ อยู่กับช่องของลุงทิดคือเก่านะครับ ซึ่งลุงทิดก็ได้นั่งอยู่แคร่นะครับ นี่มีแคร่น้อยๆนั่งเล่นอยู่ข้างรถ มินิบัสนะครับ ลุงทิดก็ได้ออกไป ล้างแผลนะครับเมื่อกี้อยู่อนามัยนะครับเนาะ ล้างอยู่อนามัย ก็เบิ่งแผลแล้วก็ คือ จังเป็นตาแหงไว้อยู่นะครับเป็นตาแหงไว้อยู่ เพราะว่า มันบ่ได้ไข้บ่ได้บวมนะครับบ่ได้ไข้บ่ได้บวม เพราะว่าเพิ่นหยิบหมอเพิ่นหยิบสองสันนะครับหมออยู่โรงพยาบาลห้าสิบพรรษา นะครับเพิ่นหยิบอยู่สิบเข็มครับ <coughs> นี่ครับตอนนี้ก็ลุงทิดได้นั่งพักผ่อนอยู่แคร่นะครับ พักผ่อนอยู่แคร่ ฝ่ายทั้งด้านแขนศอกก็ <laughs> นี่ครับถลอกแน่น้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเสียขาดเนาะครับเนาะ ตัวนี้คันได้นุ่งกางเกงขายาวนะครับ ได้นุ่งกางเกงขายาวก็คือสิบ่มีบาดเจ็บดอกคิดว่า เพราะว่าคันได้นุ่งกางเกงขายาว ตัวนี้มันก็บ่ได้นุ่งกางเกงขายาวมันก็ถือเต็มๆเนาะครับเนาะมันถือเป็น ทางคนละภาคบ้านเนาะถือทางคนละภาค ก็เลยได้ บาดเจ็บไป ครับ เสียเวลาอยู่ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอยู่ ในโรงในโรงพยาบาลก็ชั่วโมงกว่าก็มา กลับมา อยู่บ้านคู่กรณีนะครับ เพิ่นก็ได้มาซ่อมรถซ่อมเรือให้นะครับ จังว่า <coughs> เที่ยวสิได้ออกมาก็พุ่นละครับ จน บ่ายสองนะครับ บ่ายสอง ลุงทิดจังได้เดินทางมา <coughs> เที่ยวสิมาฮอดพี่ก็พุ่นละครับ สามสี่โมงแลงนะครับเนาะ สี่โมงแลงเกือบห้าโมงแลง ก็ค่ำเติบอยู่ นะครับ อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับ แต่เฮาระวังอยู่เขาบ่ระวังเขาก็มาปาดเฮาก็ ไปเบรก เบรกหน้าเบรกหลังเนาะครับเนาะรถสองล้อ มันก็แฮนเกี่ยวกับท้ายเขาแน่กว่ามันสิได้ล้ม นะครับ <coughs> จังหวะมันได้ล้มล้มแต่ลงทีเดียวเท่านั้นล่ะ มันก็บ่ได้ถลายบ่ได้ถลายไป นะครับเขาก็ ทั้งซ่อมเขาก็ ซ่อมเขาก็ซื้ออันนั้นมาเปลี่ยนให้ซื้อกามคาดนะครับ กามกามคาดมาเปลี่ยนให้ แต่กามกามคาดนี่มันก็หักมาแต่เก่าล่ะครับหักมาแต่เก่า เพราะว่ามันก็ถือทางมันล้มเขาก็เห็นเขาก็เลยก็ว่าเขาก็สิว่ามัน มันหักตอนล้มก็บ่จักนะครับเขาก็ซื้อตัวนั้นล่ะมาเปลี่ยนใหม่เขาก็ได้ ขัดลบรอยสีเพราะว่า ร้านนั้นมันเป็น ร้านเฮ็ด เพาะคนพ่นสีนะครับ เพาะพ่นสีเพิ่นเป็นอู่ซ่อมรถนะครับเป็นช่างเขาเฮ็ดเทิงแอร์เทิงเครื่องเบิดทุกอย่างทุกแนวนะครับเพราะว่าร้านนั้นนะครับเนาะเพิ่นก็ แล่นพาไปโรงพยาบาลไปหยังเพิ่นก็อันนี้นำดีอยู่วันดอก จังว่า เพิ่นเพิ่นสิเอารถเพิ่นมาส่งพี่นะครับเพิ่นว่าสิเอามาส่ง เลิงนกทามันมาสิเอารถมอไซค์ขึ้นรถ รถปิกอัพเพิ่นนะครับ ผมก็เลยว่าบ่ต้องดอกเสียเวลาซื้อเอาไปเองก็ได้ดอก ลุงทิดก็เลยว่าแนวนะครับ <coughs> บ่อยากให้ เพิ่นลำบากแฮงนะครับ เพราะว่า <laughs> ลุงทิดก็พอมาได้อยู่เนาะก็พอมาได้อยู่ อืม เพราะว่าก็สิ เก็บนี่ครับ อ่องมือมันอยากลดนะครับเนาะอยากเดี๋ยวนี้ก็ยัง ไข้ๆจังหน่อย แต่ตอนนั้นมันสิเศร้าแล้ววันนี้เมื่อกี้บิดมอไซค์ <laughs> บิดมอไซค์มันก็เลยบวมขึ้นนะครับตอนอันนี้ ตอนเดี๋ยวนี้ก็ อืม แต่ใหญ่มันถือ ที่คอย อันนี้ละที่เก็บๆตัวนี้แหละครับเขียนศอกก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยัง อืม เพราะว่ามันบ่ได้เพราะว่ารถเขาแล่น ยังอยู่เกียร์หนึ่งอยู่นะครับยังอยู่เกียร์หนึ่งบ่ทันได้บ่ทันได้เปลี่ยนเกียร์นะครับออกจากไฟแดงบ่ทันออกง่ายๆบ่ทันได้เปลี่ยนเกียร์เลยนะครับอยู่อยู่เกียร์สองก็ออกเกียร์สองก็อยู่ในเกียร์สองนะครับบ่ทัน ได้เปลี่ยนเกียร์แต่ว่าเพิ่นก็หักเข้ามาก็ จิตก็เลยได้เบรกนะครับ เลยได้เบรกมันก็เกี่ยวกับท้ายรถเพิ่น จังว่ามันได้ ลงนะครับ ลงแบบ <laughs> บ่มีท่าเลยเนาะครับเนาะเพราะว่า <coughs> เพราะว่ามันกำเบรกหน้านำนะครับ กำเบรกหน้านำ นี่ที่ก็ ย่านมันชนรถเพิ่นคือว่านั่นล่ะ ก็เลยได้เสียจังหวะ เสียจังหวะล้มนำนะครับ จังหวะมันล้มเพราะว่ากำทั้งเบรกหน้าเบรกหลังรถสองล้อ มันก็บ่คือสี่ล้อเนาะครับเนาะคันสี่ล้อเบรกกึกมันก็ ไปเหี่ยวนะครับ คือสองล้อนี่ เราเบรก ตอนช่วง <laughs> เบรกก็บ่รู้ว่ามันสิล้มหรือบ่ล้มนะครับ อันตรายคือกันตอนเบรกนี่ครับ <coughs> มื้อนี้ก็อู้บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้บรรยากาศเป็นลมอากาศเย็นพอดีพอดี ครับลม อากาศแดดก็แดดอ่อนๆนะครับแดดอ่อนๆ เป็นสลัวสลัวมี ลม เย็นมาแหน่จักหน่อยนะครับ ลมเย็นมาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เนี่ยเพิ่นนัดมื้อตัดไหมก็วันที่สิบสี่นะครับ ที่สิบสี่ทั้งโรงพยาบาลห้าสิบพรรษาล่ะเพิ่นว่า ตัดไหมวันที่สิบสี่เพิ่นเพิ่นก็เขียน แปลว่าเขียนบอกเลยนะครับฉีด บาดทะยัก บาดพยักก็เพิ่นก็ฉีดเข้าให้เพิ่น เนี่ยมาถามเนาะครับเนาะเพิ่นก็คุณหมอเพิ่นมาถาม ได้ฉีดวัคซีนกันบาดพยักนี่ เข็มสุดท้ายนี่ วันที่เท่าใดเพิ่นว่า ห่วยว่า จำบ่ได้ดอกครับว่า <laughs> จำบ่ได้ว่าฉีดตั้งแต่คราวเข้าโรงเรียนเนาะครับเนาะ ฉีดตั้งแต่คราวเข้าโรงเรียนพู้นมันก็สิ ได้ สี่สิบห้าสิบปีอะเนาะครับเนาะก็จำบ่ได้จักแม่นฉีดยาวัคซีนก็จักแม่นฉีดยาวัคซีนอิหยัง ก็จำบ่ได้ลุงทิดก็บ่ค่อยได้ เข้าหาหมอหาโรงพยาบาลจักเที่ยนะครับก็มาเป็นฉีดวัคซีนโควิดตอนล่ะสองเข็ม ก็ฉีดยา แนวลุงทิดก็บ่ค่อยได้เป็นไข้เป็นหนาวนะครับ บ่ค่อยเป็นไข้เป็นหนาวจักเที่ย ก็เลยบ่ค่อยได้ไปฉีดยาฉีดหยังวัคซีนอิหยังก็บ่ได้ฉีดฉีดแต่วัคซีนโควิดนั่นล่ะครับสองเข็มผ่านสองเข็มเข็มที่สามเพิ่นก็ว่าให้ไปฉีดโรงพยาบาลแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ ไปเข็มสามอยู่เนาะครับเนาะบ่ทันได้ฉีดเข็มสาม นะครับ <coughs> กาดสิเก็บนี่มันก็บ่ยากเนาะครับเนาะกาดสิเก็บก็ดี บ่ยากนิดเดียวนะครับนิดเดียว นี่บ่หาแต่ <laughs> ได้แล่นไวก็บาดเจ็บได้ <laughs> รถปิกอัพคันเขาตัดคู่กรณีเขาก็หัวก็บ่ทันได้เปลี่ยนเกียร์อยู่นะครับเนาะบ่ทันได้เปลี่ยนเกียร์อยู่ เขาก็ส่องทางหลังอยู่เขาว่าก็ดี เออเขาก็ส่องทางหลังอยู่คือจั่ง อยู่ไกลเติบพอแนมงวกส่องอีกเทื่อสองมัน ถึงกันล่ะครับมันถึงกันแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเป็นติดรถติดไฟแดงนะลุงทิดก็แล่นแล่นแล่นนิดๆๆๆไปเรื่อยแนวมอไซค์นะครับเพราะว่าใกล้สิฮอดในลาวสอง คันสามคันรถนะครับ มันก็เป็นไฟเขียวขึ้นลุงทิดก็ไอ้ ล่วงๆมาเลย อ่าล่วงมาเลยมันก็ คันทางหน้ามันก็เลี้ยวปั๊บเข้ามาแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ ขวางลำนะครับบ่ทันได้ขวางลำลุงทิดก็ได้เกี่ยวล้มก่อนนะครับ ได้เกี่ยวล้มก่อนยังบ่ทันได้ขวางลำอยู่เพิ่นแนวเพิ่นหัวก็ออกรถเนาะครับเนาะหัวก็ออกจากไฟแดง ยังอยู่กลางสีกลางไฟแดงอยู่ก็ว่าได้นะครับ กลางไฟแดงก็ว่าได้ นี่ล่ะอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ทุก ทุกเวลาเลย แต่ผิดแต่ว่า เลือดครับ เลือดบ่มีเลยเดะ แต่ว่าแผลบักขนาดแผลบักใหญ่ มันเป็น คือจั่งบ่มีเลือดบ่มีหยังออกมานี่ เอาว่าเปิดขึ้นนั่นมีแต่แผลเฮ็ด อันนี้อยู่เนาะครับเนาะ อยู่หัวเข่าแต่ว่า เลือดก็บ่บ่ บ่ค่อยเลือดบ่ออกเลยเว้าง่ายๆเลือดบ่ออกเลย มันบ่ถูกเส้นเลือดบ่จักคันบาดมือบาดหยังคือจั่งบาดน้อยๆก็ยังเลือดออกหลายแต่คิดว่านะมันถูกเส้นเลือดบ่จักเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ <coughs> จั่งว่าเลือดก็ เลือดบ่บ่ออกแต่ว่าจั่งสิบ่จักจั่งว่ามันสิแห้งไวนะครับมันบ่มีบ่มีเลือดบ่มีหยังออกมาก็มันก็สิบ่ได้บวมนะครับ บ่ได้บวม ครับลุงทิดก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อก็ คลิปหน้าก็จั่งพ้อกับลุงทิดใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ